สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพอกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้เอาแหนมงัวพี่น้อง เพิ่นว่าแหนมงัวเด้อพี่น้องแต่ว่าพอแกะออกมันคือเป็นซีดๆจังซี่ เพิ่นว่างัวกับงัวน้ำเบิ่นนะครับอันนี้ก็อีกสองอัน เนาะพี่น้องเอาพริกแห้งกับกระเทียม อันนี้พี่น้องเคยเห็นมั้ยอ่านเพิ่นว่าผักหนามบ่ผักหนามเพิ่นว่าผัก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 หนามบ่ซั่น จ่ากวางไปย่างตลาดโตลุงเมื่อคืนนี่เพิ่นเอามาขายกินกับซุปหน่อไม้เบิดเท่านั้นเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นพี่น้องครับอยู่ใต้โฮมไผ่มื้อนี้มามาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันกับจ่ากวาง แหนมพี่น้อง แหนมงัวว่าซั่นส้มงัวก็ใส่เข่าหลาย <laughs> อืมแม่นอยู่แม่นอยู่ มันเป็นหนามหลายพี่น้องค่อยๆนะ <laughs> มาลุงมาของเขา
เข้าพี่อย่างนี้
<laughs> ครับมามามา
เอาเอาเชิญเชิญ
ครับ <laughs> ลุงเพิ่นย่างมา คลิปนี้จ่ากวาง เดินทางมายโสธรครับพี่น้อง มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ครับ เนาะ <laughs> ปีหนึ่งสองถึงสามเที่ยครับ ก็หา หาทางกลับมาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ หาแนวทางนะครับ กลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ มันสิออกหอมๆมันก็ถือค่อยๆเด็ดเพราะว่ามัน มันหนาม ลมเย็นบับบับ ยัง หาเบิ่งรอบบ้านแล้ว <laughs> ได้ห่มไผ่หม่องเก่าอยู่ ใส่ เข่าหลายโพดบ่พี่น้อง ผักอันนี้มันเริ่มสิบ่ค่อยมีเลยพี่น้อง ผักหนาม กินมันสิออก เขียวๆเนี่ย คล้ายๆแมงดาเลยพี่น้อง แต่ว่าสิฉุนกว่า พริกแห้งคักขึ้นมา เฮ้ย จากกวางแกเบิ่งห่อไง จักห่อ เบิ่งเพียง หืม มันคือสีแดงแล้วมันคนละเจ้าเนาะ อืม อืม คนละเจ้าเลยเนาะว่ามันถือย้ายต้มบ่เนาะบัดนี้ มันย้ายตัวผมบ่เนาะบัด มันคนละเจ้าพี่น้อง อันห้าห่อนี่อีกอันหนึ่งอันนี้ก็อีกอันหนึ่ง นี่ แดงเป็ดได้บัดนี้ ผมบาอยู่มันคือเหลียวเบิ่ง ผมแบบแบบแบบแต่มันเป็น หมูบ่ นี่เนื้อ รสนี่อย่างเดียวเนาะมา รสไห พอดีเนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง หัวผมเหลือจ้ะ ประมาณว่าเพิ่นนั่นสองเจ้า มันมีเจ้าหนึ่งของยายเพิ่นก็มัดหมูน้ำ เพิ่นว่ายางแดงว่าซั่นเนื้อ อันนี้ก็ยางแดงคือกันแต่ว่าเป็นเนื้อ อันนี้ห้าสิบห้าสิบพี่น้อง จักหมูหรือเนื้อเนาะ แต่มันสีจืดๆแน่แล้วเนาะสงสัยจะเป็นหมูได้กันเนื้อมันต้องสีแดงๆกว่าจังสีพี่น้องครับ <laughs> คุณยาย โอ้ย <laughs> แต่กระแซ่บคือเก่านะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องทุกๆท่านนะครับนอกกับปักหนามนี่พี่น้องมาสิหายากแน่จะกินกับซุปหน่อไม้แซ่บเบิดเท่านั้นพี่น้องครับกับพริกแห้งขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับคลิปจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับเดินทางมาจังหวัดยโสธรนะครับนอกจากมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับทุกๆนะหนึ่งปีก็สิมา สองถึงสามเทียนะพี่น้องมันไกลจากนครนายกมายโสธรนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ